สวัสดีครับวันนี้ maxnews จะมารายงานข่าวบันเทิงสดร้อนรอบวันนะครับข่าวดีหลังผ่าตัด 2 ชั่วโมงปอทฤษฎีอาการดีขึ้นหยุดเลือดออกได้นะครับหลังจากที่แพทย์ได้ทำการผ่าตัดปอทฤษฎีนะครับ ตั้งแต่เมื่อช่วงเย็นวันที่ 17 พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ ต่อมาเวลา 21.30 น.โรงพยาบาลรามาธิบดีออกประกาศโรงพยาบาลรามาธิบดีเรื่อง ชี้แจงอาการป่วยนะครับจากไข้เลือดออกของนายทฤษฎีสาวงศ์หรือปอนะครับ ตามที่ก้อนเลือดใน ชื่อเยื่อหุ้มปอดเชื้อ เยื่อหุ้มปอดนะครับด้านซ้าย กดการทำงานของหัวใจนะครับและระบบไหลเวียนของโลหิตของผู้ป่วยนั้นคณะแพทย์ผู้รักษาได้ทำการผ่าตัด ระบายเลือดในช่องเยื่อหุ้มปอดเมื่อเวลา 18.30 น.จนเสร็จสิ้นการผ่าตัดเมื่อเวลา 20.30 น.นะครับ ผลการผ่าตัดในเบื้องต้นพบว่ามีจุดเลือดออกซึ่งเป็นเกิดจากการฉีกขาดของผังผืดใน ช่องเยื่อหุ้มปอดนะครับและสามารถทำการหยุด จุดเลือดออกนั้นออกได้นะครับในระดับหนึ่ง ภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะและความดันเลือดของผู้ป่วยควบคุมได้ดีขึ้นหลังผ่าตัดสามารถลด ขนาดยากระตุ้นความดันโลหิตอย่างไรก็ตามผู้ป่วยจำเป็นต้องเฝ้าระวังอาการอย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับ สำหรับดาราหนุ่มปอทฤษฎีสาวงศ์นะครับ